เบิ่งสภาพมันสำปะหลังอายุสองเดือนครับพี่น้องอายุสองเดือนปลูกในสภาพพื้นที่ที่เป็นทรายล้วนๆครับพี่น้อง สองเดือนเนาะครับบางต้นก็ใหญ่บางต้นก็น้อย เป็นต้นบ่เสมอกันเนาะครับเพราะว่า มันเกิดบ่ดีเนาะครับแปลงนี้เกิดบ่ดีผมก็เลยเอามาซ่อมนะครับจังสันก็บ่เกิดนะครับหมองจังสันก็บ่เกิด บางที่มันเกิดก้อนมันก็ใหญ่ก้อนอยู่นะครับเดี๋ยว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านเนาะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับเช้าวันหยุดเช้าวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้ อากาศก็ค่อนข้างหนาวครับพี่น้อง นะครับ ก็ได้มีโอกาสออกมาเลาะเบิ่ง ให้มันแต่เช้านะครับพี่น้องเบิ่งให้มันอยู่ข้างหลังผมนี่เนาะครับ ก็ ลมก็แห้งครับพี่น้องลมแห้งอากาศก็ ประมาณสิบสองสิบสามองศานี่แหละพี่น้องนะครับพื้นที่ที่ผมอยู่ พื้นที่พี่น้องอยู่นั่น หนาวคือเขตผมบ่ครับผมนี่จังหวัดขอนแก่นนี่หนาวเลยครับพี่น้อง ประมาณสิบสองสิบสามองศานี่แหละครับช่วงนี้เนาะครับ ครับก็ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสออกมาเลาะเบิ่งแต่เช้านะครับ สองเดือนผ่านไปแล้วครับพี่น้องสำหรับมันสำปะหลังแปลงนี้เนาะครับ ก็ เรียกว่า ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่พี่น้องเนาะครับ มันก็บ่เคยเกิดดีปานใดเนาะครับหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับทั้งซ่อมเนาะครับ ซ่อมก็บ่ค่อย ใหญ่ทันกันปานใดหรอกครับจังนั้นนะครับเป็นแบบนั้นนะครับมันซ่อม ต้นที่บ่ซ่อมมันก็งามแล้วต้นที่ซ่อมก็ เห็น ใหญ่บ่ทันกันเนาะครับ ก็แปลงนี้ก็หกไร่เจ็ดไร่เนาะครับยาวขึ้นไปสุดพุ่นเลยเนาะพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็ แปลงนั้นก็เป็นของพี่ของญาติพี่น้องกันเนาะครับ ญาติพี่น้องกัน แต่แม่นของผมหมดก็คงสิดีแล้วครับพี่น้อง <laughs> ของญาติกันเนาะครับยาวขึ้นไปพูนนะครับขึ้นไปข้างป้าไหวพุ่นเนาะครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับมัน สองเดือนกว่าๆก็ ต้นที่มันสมบูรณ์ ต้นที่มันเกิดดีสมบูรณ์กับประมาณ เลยหัวเข่าแล้วครับเลยหัวเข่าแล้ว นะครับเป็นมันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์พี่น้อง ครับ เพิ่นก็ได้กินปุ๋ยแล้วนะครับ สำหรับการเสริมปุ๋ยก็เสริมเรียบร้อยแล้ว เก็บหญ้าเรียบร้อยนี่แหละครับมันสำปะหลังขามแรงนะครับ พื้นที่นี่ก็จะเป็นมันสำปะหลังขามแรงอยู่ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละพี่น้อง นะครับเพราะว่าเลี้ยวไปทางใดก็มีแต่ไร่มันเนาะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ เกือบเจ็ดโมงแล้วครับพี่น้องตะเวนก็เพิ่งจะโผล่ขึ้นเนาะครับ อากาศก็ค่อนข้างหนาวเนาะครับพี่น้อง มีอ้อยปนแน่นิดหน่อยนอกนั้นก็เป็นมันนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูเนี่ยเรื่องนะครับ นี่นะครับพี่น้อง มีมันใบด่างมันใบด่างปนแน่ปลาปลายเนาะครับพี่น้องปนแน่ปลาปลายกะบ่บ่ได้เอาออกครับบ่ได้เอาออก กะปล่อยเลยนะครับ กะจังปีกายนี่ก็มีปนแน่นิดหน่อยก็มีหัวอยู่เนาะครับ แต่ว่าปีหน้าก็ต้อง ต้องเลือกพันธุ์ ก็เก่าก็ปีนี้อีกเนาะครับเพื่อว่าสิบ่มีใบด่างนะครับ อันนี้เป็นมันพวงเพชรเนาะครับพวงเพชร มีปนมาเนาะครับปนมาน้ำกันโอ้พวงเพชรกัน โอ้แม่นธรรมดาดิพี่น้อง ใหญ่ครับที่พี่น้องต้นใหญ่ต้นงามใบหนาครับที่ครับพวงเพชรเนาะครับนั่นมีมีสองต้นเนาะครับปนมา ก็จริงๆกับปนไปเกือบทั่วแปลงนะครับ เพราะว่าตอนปลูกเอาพันธุ์มากอะเอาปนกันมาเนาะครับ นั่นก็เป็น เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับ ไปดูพี่น้องเบิ่ง เบิ่งลักษณะของมันใบด่างก่อนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ใบกูดใบหยองเป็นพวงเพชรเด้อครับพี่น้องมันพวงเพชร ไม่รู้ว่าระบบรากมันสิดีบ่เนาะครับ จังปีที่แล้วก็มีหัวอยู่เดิ มี ก็มีอยู่ครับพี่น้องมีอยู่แต่ว่าก็ คือว่าล่ะพี่น้องแนวต้นมันบ่สมบูรณ์เนาะ ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ก็ พอได้เติมกันไปเนาะครับ ปีหน้าก็ต้องคัดเลือกพันธุ์ที่ ส่วนที่บ่เป็นนะครับ โอ้แดดออกแล้วอุ่นแล้วครับพี่น้องอุ่นแล้วอากาศเนาะครับ สิบสองสิบสามองศา หนาวใจปีใหม่เนาะครับ นี่ผมก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดผ่านไปแล้วนะครับฉีดปุ๋ยเกล็ดผ่านไปแล้วได้ สามสี่มือแล้ว ก็ มีส่วนอยู่เด้พี่น้องผมว่านะครับแต่ผู้ใดพี่น้องผู้ใดมีเวลาก็ ลองฉีดเบิ่งเด้อครับ ส่วนสูตรปุ๋ยเกล็ดก็ตามท้องตลาดแล้วครับพี่น้องตามท้องตลาดแล้วหรือผู้ใดสิมีสูตรของไผเองก็ ฉีดไปเลยเนาะครับบ่ว่าสิเป็น อ่าผู้ใดมีเวลาหมักปุ๋ยหมักก็คือน้ำหมักขี้หมู นะครับ ที่เพิ่น ที่ทางช่อง YouTube หลายๆท่านเพิ่นแนะนำมาเนาะครับว่าฉีดน้ำหมักขี้หมูก็ดีกันครับพี่น้องผมก็เคยฉีดอยู่แต่ผมบ่มีเวลาหมักเนาะครับ ผมก็เลยอาศัยหาซื้อตามท้องตลาดง่ายๆ นะครับ ซื้อง่ายๆตามท้องตลาด เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ คุณภาพดีราคาบ่แพงเนาะครับพี่น้อง วันนี้ก็เข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัวแล้วครับพี่น้อง เข้าหน้าแล้งเต็มตัวแล้วนะครับ ต่อไปนี่ก็ส่วนผลสิมาก็ประมาณกุมภาพู้นล่ะพี่น้อง กุมภามีนา ช่วงนี้มันสำปะหลังก็ ดูดความชื้นกับความชื้นกับพ่อมีนะครับอีกจังน้อยนะครับ สำหรับมันสำปะหลังข้ามแล้งนะครับ ผลที่ตามมาของก็คือ เพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟแล้งมานี่นะครับ เพลี้ยไฟลงแน่นอนครับเพราะว่าเป็นทุกปีนะครับ เป็นทุกปีถามว่าเป็นหยังคือต้องปลูกข้ามแล้งเนาะครับ เขตนี้ ก็คือว่าดินเขตนี้เนาะครับ มันสิเป็นดินทรายนะครับ ดินทราย แล้วก็เป็นดินล้วนปนทราย ซึ่งดินพวกนี้มันสิอุ้มน้ำเร็วนะครับ เวลาฝนตกมาจะอุ้มน้ำ เฮ็ดให้มันสำปะหลังเน่าเร็วเนาะครับ บัดนี้ ถ้าเราปลูก ต้นฝนนะครับปลูกต้นฝนมันก็จะ บ่ได้หลายเดือนเนาะครับบ่ได้หลายเดือนได้ถ้าปลูกถ้าปลูกเดือนกุมภามีนาฝนมาเนาะครับ กรกฎาสิงหาก็สิได้ประมาณสี่ห้าเดือน ซึ่ง หัวก็ กำลังใหญ่กำลังสร้างหัวเนาะครับมันก็บ่ได้ผลผลิตเต็มที่ต่อไร่สูงเนาะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบกับข้ามแล้งเนาะครับซึ่งเขาปลูกปลายฝนตุลาพฤศจิกา ตัวเขาสิได้ขุดกะสิงหา กันยาจั่งซี้ก็ตกไปแปดเดือนเก้าเดือนถึงสิบเดือนนะครับ ก็ ผลผลิตก็ เต็มที่แล้วครับ หัวก็ใหญ่แป้งก็ได้น้ำหนักก็ดีเนาะครับ ก็เลยต้องเลือกปลูกช่วงนี้เนาะครับถึงสิประสบปัญหาว่า มันอ่าครับมันชะงักแน่หรือว่า มันเพลี้ยไฟลงจั่งซี้ ก็บ่เป็นหยังครับก็เฮ็ดได้เนาะครับก็ก็ปล่อยเลยเนาะครับพี่น้องบ่ต้องไป หายาหาหยังมาฉีดยากเนาะครับผมก็ปล่อยไว้ทุกปีทุกปีเลยเนาะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิใหญ่ของเพิ่นไปเองนะครับเวลาฝนมาเพิ่นก็สิต่อยอดแตกยอดแตกแขนงสร้างหัวไปเองเนาะครับ อันนี้ก็ตามที่ปลูกมาทุกๆปีก็ปล่อยเลยเนาะครับบ่ได้ไปสนใจแนวหมู่นั้นเนาะครับ กำจัดแหน่ได้หญ้าล่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้มันแล้งเนาะครับกำจัดหญ้ารอบเดียวก็คือจบเลยเนาะครับ เบิ่งครับพี่น้อง <laughs> ตรงใดคลองใดที่เป็นทรายคักๆนี่โอ้ยบ่อยากขึ้นเลยดิพี่น้องมันเนาะครับเพราะว่ามันบ่มีสารอาหารหยังเลยเพราะว่า มันเป็นทรายล้วนๆเหมือนกับทรายแดงเลยไหมนี่เห็นบ่ครับเพราะว่าน้ำน้ำพัดลงมาจากข้างบนจะมากอง นะครับ มันก็เลยเป็นทรายบ่มีสารอาหารหยังเป็นทรายแห้งๆทรายล้วนๆนะครับ ก็สิบ่ใหญ่ทันหมู่นะครับส่วนใดที่บ่เป็นทรายก็จั่งซี้ล่ะจั่งเห็นนะครับ ครับ อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะครับสำหรับมันดินทรายเนาะครับทรายล้วนๆเนาะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับผม พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสนับสนุนช่องน้อยๆก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะครับผู้ที่คอยสนับสนุนตลอดมาเนาะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ